กินตั้งแต่พี่คัดยังไม่เกิดอ่ะจ้ายังใช่
แล้วคนทำเขาก็อายุยืนมากเลยนะ
กินตั้งแต่รุ่นพ่อเขา โอ้เธอนี่ไม่เว้นแม้กระทั่งม้าเลยนะ วันนี้นี่ม้าเองนะวันนี้เนี่ยม้าอยู่ในถนน ทรงวาดนะเป็นถนนที่ชิคๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยม้าเนี่ยก็เรียกว่ามีความชำนาญนะเนาะเพราะว่ามีญาติหลายคนที่อยู่ในนี้มันเป็นถนนที่ ลักษณะเป็นการค้าแบบคนจีนแต่ว่ามันก็มีมัสยิดอยู่ด้วยแล้วก็มีโรงเรียนจีนแล้วก็มีอิสลามอยู่ในถนนเส้นเดียวกันแล้วก็เดินตามม้าไปดูซิว่าม้าเดินไปยังไง ถนนเส้นนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรนะมีอาหารที่หลากหลายเป็ดปูไลก็อยู่ในนี้ไงก๋วยจั๊บร้านดังๆก็อยู่ในนี้แล้วทะลุไปในนี้ก็เข้าเยาวราชได้มันมีหลายซอยที่มันทะลุเป็นเป็นเส้นขนานกับที่เยาวราชเลยวันนี้เหรอม้าตั้งใจจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่จริงก๋วยเตี๋ยวในถนนทรงวาดเนี่ยนะในถนนเส้นนี้เนี่ยนะมันมีด้วยก๋วยเตี๋ยวดังๆเนี่ยอยู่หลายร้านมากเลยพาไปกินสามร้านเลยไหมวันนี้
สามล้านเลยเหรอมะ
ถ้าเดินในถนนทรงวาดเนี่ยนะ ไอ้ที่เหลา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 ทั้งหลายเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันเหล่าซาเหล่าซีเหล่าโง่เนี่ย วันนี้ม้าพามากินร้านนี้ก่อน นี่ไงร้านแรกเลย เหล่าซาเลย
ร้านนี้หม่าม้ากินมานานยัง
กินกับพี่โค้ดประจำพี่โค้ดชอบกินเกี๊ยว
พี่โบร้องไห้แล้วไม่ได้มา
ไม่ได้มากินยั่วกินยั่วพี่โค้ด พี่โค้ดชอบมากับม้ากันคืนเวลาไปธุระอะไรอะไรบางทีเราไม่ต้องการกินอาหารที่มันหนักๆนะก็ก๋วยเตี๋ยวเป็นทางเลือก ร้านนี้ก็คือร้านที่กินตั้งแต่เด็กๆบะหมี่ร้านนี้ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะใส่พวกชิโชสไตล์ของคนแต้จิ๋วเลยเนี่ยน้ำมันจะใสๆแบบสไตล์แบบเนี่ยเป็นใสๆแบบนี้ นี่มาจะกินแบบไม่ใส่อะไรเลยนะมันจะมีกลิ่นของจิ๊กโชอย่างเดียวเลย อืม นี่เด็ดที่เด็กเขาเกี๊ยวตัวละสิบห้าบาทแล้วนะเดี๋ยวนี้นี่ ไส้หมู ลูกชิ้นเต้นได้เด้งกระดึงกระดึง อืม ริมเหลาซาอร่อย ตามมากิน ก๋วยเตี๋ยวร้านแรกเลยนะมีหลายร้านเลย เดี๋ยวพาไปกินขนมเค้กด้วยดีไหมมันมีร้านที่เออเปิดใหม่หลายร้านเลย ซาลาเปายังมีเลยหิวหิวก็มีซาลาเปา เขาเรียกว่าอะไรนะมีภาพวาดดูแล้วก็เพลินๆดี
มี street art
เออมี street art หลายหลายรูปเลยอย่างนี้ เห็นป่ะมอส นี่ไงสวยเลยเห็นป่ะ
เท่
เท่ไหมล่ะ ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากจะกินเลยหนักๆเพื่อนฝูงนี่ไงเตี่ยซัวขาห่านห่านมันจะใหญ่แต่อันนี้เป็นห่านสำเร็จ
อุ้ยหน่อไม้ใหญ่จริงด้วย
ใช่ขาห่านมันจะเนี่ยคือห่านนี่มันมีปลาบูเห็นไหม เนี่ย ห่านพะโล้มีห่าน
กี้หม้อไฟเนื้อแพะ
ใช่เป็นเนื้อแพะคนสไตล์ที่ร้านนี้สไตล์คนแต้จิ๋วเลย อันนี้ตัวเหลาละ
ของหนูจะเปลี่ยนเป็นชื่อมนแล้วค่ะ
อ๋อมนข้าวต้มปลาเออ
มนข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวปลา
ก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีนะ
ต้มปลา
แล้วเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยถ้าคนไหนรักสุขภาพก็มีก๋วยเตี๋ยวปลา แล้วก็มีลวกจิ้ม ร้านนี้พี่แขกเขาก็ชอบกินอะไรนะเขากิน
กินนะนี่เล็กแห้ง
เขากินเล็กแห้งแต่ม้าชอบแห้งเย็นตาโฟของเขาเกาเหลาเย็นตาโฟใส่ทุกอย่างแล้วก็ใส่ผักบุ้ง ที่จริงอ่ะถนนทรงวาดเนี่ยมันเป็นถนนที่นะคนไม่ค่อยมาเดินนะเดินเยาวราชมากกว่านี่ถนนเส้นนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนเดินนะแต่มาคิดว่าวันนี้พามาเดินเพราะว่าถนนเส้นนี้ต่อไปเนี่ยมันเชื่อมกับถนน เอ่อตลาดน้อยอ่ะที่ม้ามันมีคาเฟ่เยอะมากเลยบางทีวันนั้นม้าเดินมามาจากสีลมก่อนแล้วก็มาลงตลาดน้อยไปแวะ เอ่อร้านเซียงกงอ่ะตรงแถวเซียงกงแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วก็เดินไปถึงเยาวราชแล้วถึงจะกลับบ้านเชียงรายก็ผ่านมา หลายภูเขา
ไม่มืดไม่กลับ
ไม่มืดไม่กลับเป็นเด็กมีปัญหา ร้านนี้เป็นร้านที่ตรงกันข้ามกับสมัยก่อนที่มันเป็นลงลงอะไรนะสมัยก่อนเป็นท่าเรือหวังหลีแล้วก็เป็นลงแต่ตอนนี้เขาก็ปิดไปแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ม้าเดินข้ามเรือไปเขาเรียกท่าน้ำสวัสดีข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็จะกลับมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ นี่ก๋วยเตี๋ยวนี้แล้วที่ม้าพามากินก็เป็นร้านที่เขาทำเองทั้งนั้นเลยนะเหมือนกับว่าคนจีนเวลามาจากเมืองจีนขึ้นมาท่าเรือฝั่งนี้ก็คง ได้อะได้มีความรู้นะบรรพบุรุษทำลูกชิ้นมาเวลาข้ามมาก็ไม่รู้ทำอะไรก็ทำลูกชิ้นขายก่อนแถวนี้ก็เลยขายแต่ลูกชิ้นไปหมดเลยจะชิมให้ดูนะเย็นตาโฟเกาเหลาเย็นตาโฟนี่เห็นไหม อืม กลิ่นหอมของเต้าหู้ยี้แล้วก็รสชาติเขาจะแบบเหมือนกับสไตล์แบบเขาเรียกคนจีนก็บอกว่าเชงเชงอะถึงแม้จะเป็นเย็นตาโฟแล้วก็ยังมีรสชาติแบบรสอ่อนๆของเต้าหู้ยี้แล้วก็มีผักบุ้งกิน อืมแถวนี้น่าจะบอกเลยนะลวกบะหมี่ดีมีทุกร้านเลยดูเส้นก่อน ดูเส้นกระเทียมเจียวที่หอมมากแล้วก็จะใส่กากหมูนิดหน่อย เขาเรียกว่าหมี่เปาะ เกี๊ยวก็จะมีกลิ่นของน้ำมันงาแล้วก็มีรสชาติหวานๆหน่อยๆเวลากินแล้วเราปรุงพริกปรุงอะไรพวกนี้มันก็จะพอดีเลยอร่อย ร้านที่สามริมเหล่าโห อยู่ตรงหน้าเจียไตกินตั้งแต่พี่คัดยังไม่เกิดอ่ะสามยังใช่
แล้วคนทำเขาก็อายุยืนมากเลยเนาะ
กินตั้งแต่รุ่นพ่อเขา โอ้เธอนี่ไม่เว้นแม้กระทั่งม้าเลยนะ อย่างวันนี้มาเนี่ยม้าชอบตรงที่ว่าอะไรไหมเขาใส่เองจิ๊กโฉ่วนี่ไงแล้วก็มีเกี๊ยว กินเส้นก่อน อืมพามากินร้านแต่ละเหลาเนี่ยเหลาเหมือนว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะเข้าใจคำนี้เหมือนกับพี่คัดพี่โค้ดอ่ะเขาเป็นพี่น้องกันเนี่ยพอทำออกไปพอพี่คัดก็อาจจะชอบแบบหนึ่งเขาก็จะต้องใส่ใส่แบบหนึ่งของเขาแต่พี่โค้ดก็จะชอบแบบหนึ่งพี่น้องกันก็เหมือนกันแต่ว่ามันก็มันก็รูปลักษณ์มันก็เหมือนเหมือนกันเลยเห็นไหม แล้วน้ำซุปเป็นยังไงเดี๋ยวน้ำซุปมาชิมให้ ถ้าพูดถึงว่ารสชาติเมื่อสักสามสี่สิบปีมากินก่อนก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะเพราะสูตรมันก็ยังสูตรดั้งเดิมอันนี้ก็พี่น้องเขานะจะเห็นไหม ตากล้องฉันมานิดหน่อย
ยังไม่หมดเลยลูกชิ้นมา
เข้าใจชีวิตมามายัง คือเป็นอาหารที่เรากินตั้งแต่เอาว่าเกิดมาก็กินอาหารพวกนี้ดีกว่านะขนมจีบเราก็รู้เลยว่ารสชาติที่อร่อยเป็นยังไงไม่ว่าปลาที่เราไปพาไปกินกันวันนี้เนี่ยมันมีความสดเป็นพื้นฐานวันนี้ก็พามาสามเหลาแล้วนะตัวเหลา เหลาซาแล้วก็เหลาหูที่เดินเดินมันก็ได้ความคิดอะไรอย่างคนเราในสุดท้ายก็คือพี่น้องกัน <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปไปกินขนมเค้กดีกว่าเปลี่ยนจากบรรยากาศจีนๆกระโดดไปนู่นเลยฝรั่งไปเลยดีกว่านะ ในทรงวาดนี่มันก็เดินมาแล้วก็มีร้านเปิดใหม่อยู่ร้านหนึ่งอะนะชื่อว่าร้านอีกาก็เห็นเค้กที่เขาวางอยู่หน้าร้านเนี่ยน่ากินมากเลยวัยรุ่นรุ่นใหม่อย่างมาม่าก็เลย กินเค้กซะเลยเป็นการตบท้ายที่สวยงามของวันนี้เป็นเผือกทาโร่เขาบอกว่า top hit ของสวแล้วก็มีเค้กเหมือนกับฟุตเค้กนะใส่กับพวกลูกพรุนแล้วก็เป็นพวกผลไม้ที่เขาใส่เหล้าลำไว้แล้วก็มาทำเป็นขนมเทศกาลสำหรับคริสต์มาสเลยนะสำหรับในช่วงฤดูแล้วก็มีถั่วมีอะไรเค้กมะพร้าวหอมกลิ่นมะพร้าวมากเลยถ้าอยู่ตรงนี้แกเลี่ยนด้วยน้ำมะนาวแล้วก็ใส่ใบมิ้นท์ไปหน่อยนึงชิมน้ำก่อนเพราะว่าเดินเหนื่อยมา อืม
เป็นไงคะหมา
หวาน หายเหนื่อยเพราะว่ามีน้ำตาลกลูโคสช่วยให้ตบท้ายด้วยวันพิเศษของหม่าม้าวันนี้สามเหลาแล้วก็หนึ่งล้านขนมเค้กถ้าวันนี้มาเดินแล้วก็สนุกสนานก็อยากให้ทุกคนมาเดินในถนนทรงวาดแล้วก็เวลานี้ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเปิดอยู่ในตึกที่เก่าๆบรรยากาศก็ได้อารมณ์ของความเป็นรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ผสมผสานกันวันนี้มาก็ bye bye ไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye ค่ะ อืมได้ส้มอีกแก้วหนึ่ง อร่อย